พระศาสดากล่าวว่าสัพเพสตามริสันติมรณันตังหิชีวิตังสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตายเพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ Beginning starting by the birth ขออภัยผู้ภาษาฝรั่ง เริ่มต้นสตาร์ทชีวิตด้วยการเกิด สุดท้าย to the end สุดท้ายตายตาย ชีวิตมีความตายเป็นที่สุดรอบมันเป็นอย่างนี้ชรังปิปตวามรณังเอวังธัมเมหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึงแก่ก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปอย่างนี้ตามธรรมดาไม่แก่ก็ตายแต่ถ้าจะดูอยู่ได้ที่สุดก็แค่ที่มันแก่เท่านั้น ทีนี้ร่างกายนี้ชีวิตนี้มันอาศัยกันระหว่างชีวิตกับกาย จิตใจกับกายยมกังนรูปัญจอุโภอัญโยยะนิสสิตาเอกสมิงพิสมานสมิงอุโภพิชันติปัจจยาติ นามและรูปกายกับใจย่อมอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กันเหมือนไฟฉายกับถ่านไฟฉายหัวเทียน โดยที่สว่างไสวออกมานั่นคือปฏิกิริยาระหว่างไฟฉายกับหัวเทียนกับถ่านไฟ ไฟที่สว่างไสวออกมานั่นคือตัวแสดงออกถึงความมีชีวิตของไฟฉายกับเหมือนคนเรานี่เอง เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งแตกสลายทั้งสองฝ่ายก็สลายไปเอาถ่านออกมาไฟฉายก็ไม่มีแสงมีแต่ไฟฉายไม่มีถ่านมีหัวเทียนไฟฉายตัวถ่านไฟฉายก็ไม่มีแสงอะไรเลย